New Balance Fresh Foam X 1080 V12 หนานุ่มสบายใส่เพลินทั้งเดินและวิ่งจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามกันในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มารีวิวรองเท้าอีกหนึ่งคู่นะครับ เป็นรองเท้าสาย support สำหรับคนที่กำลังหารองเท้าเพื่อเริ่มต้นวิ่ง ผมอยากจะแนะนำคู่นี้นี่ก็คือ New Balance Fresh Foam X 1080 V12 เป็นรุ่นใหม่นะครับที่เพิ่งออกมาไม่นานนี้เองนะฮะ ทีนี้เรามาเจาะจุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้กันบ้างนะครับว่า New Balance Fresh Foam X 1080 มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ จุดที่ 1 เลยนะครับ นั่นก็คือตัวโฟมครับ โฟม Fresh Foam X ของ New Balance นั้นเป็นโฟมตัวท็อปที่สุดนะครับ ขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มสบายในการสวมใส่นะครับ แล้วก็โฟมเนี่ยให้มาหนามากๆนะครับเพื่อนๆ หนาถึงขนาดส้นเท้าเนี่ยสูง 36 มิลลิเมตรเลยนะ และหน้าเท้าเนี่ยสูงอยู่ที่ 28 มิลนะครับ เป็นรองเท้าสาย support ที่หนานุ่มจริงๆ 2 นะครับ นั่นก็คือตัว upper ครับ upper เป็น Hypoknit นะครับ ผ้าถักที่มีความนุ่มกระชับสบายนะครับ แล้วก็ระบายอากาศได้ดีครับ ถัดมาข้อที่ 3 นะครับ ทรงของรองเท้านะครับ เป็นแบบ rocket shape ด้านหน้าเชิดขึ้นแบบนี้ ด้านท้ายก็จะเชิดขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ มีส่วนในการช่วยเพิ่มความ smooth ในการที่เราเปลี่ยนเท้านะครับ ก็ save พลังงานของเราลงครับ 4 นะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องเท้าหน้ากว้างนะครับ รองเท้ารุ่นนี้ก็มีรุ่นหน้ากว้างด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเลือกได้แบบสบายๆ ไม่ต้องมีปัญหาละว่าใส่แล้วจะบีบรัดหรือเปล่านะครับ 5 ครับ ดีไซน์ของรองเท้าคู่นี้เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆครับ ลองดูกันหน่อย เดี๋ยวหมุนตัวโชว์หนึ่งรอบก็แล้วกันนะครับ ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงครับ นี่ดูเลยนะ จังหวะนี้ก็ให้เครื่องบินผ่านไปนะครับ เราก็จะไม่พูดนะครับ Sound Effect ประกอบเครื่องบิน นะครับ เป็นไงบ้างครับดีไซน์ของรองเท้าคู่นี้ New Balance Fresh Foam X 1080 V12 เต็ม 10 เพื่อนๆให้เท่าไหร่ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ต่อมานะครับมารีวิวการใช้งานจริงบ้างดีกว่านะครับ หลังจากที่ทดสอบไปแล้วประมาณ 50 กิโลเมตรนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ บอกไปก่อนนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการสวมใส่นะครับ คู่นี้ Fresh Foam X 1080 V12 เนี่ย ผมใส่คู่นี้ใส่ได้สบายมาก อาจจะเพราะว่าหน้าเท้าของรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นแบบ wide ด้วย รุ่นหน้ากว้างด้วย มันก็เลยใส่ได้แบบโอ้โหสบายสุดๆ นิ้วเท้านี่ขยับได้อิสระเลยนะครับเพื่อนๆ เวลาที่เรายืนอยู่บนรองเท้าก็ยืนได้แบบเต็มๆ ไม่ตกร่องนะ ดูสิบริเวณอุ้งเท้าก็มีส่วนกว้างขนาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้เรื่องการสวมใส่เนี่ยผมว่าใส่ได้แบบสบายมากๆนะครับ ยิ่งเท้าปกติไปใส่รุ่นที่มีหน้ากว้างยิ่งสบายใหญ่เลย จบเรื่องการสวมใส่ไปแล้วนะครับ ทีนี้เรื่องของการระบายอากาศบ้างนะครับ คู่นี้ผมใส่ทดสอบวิ่ง Cityrun ระยะทางประมาณ 16 กิโลเมตร ไปร่วมกิจกรรม Cityrun มันฟันเวอร์นี่แหละ ก็ใช้เวลาร่วมๆไปประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ คู่นี้สบายๆเลยเพื่อนๆ มันไม่อบร้อนนะครับ วิ่งได้แบบโอเคมากๆนะฮะสำหรับตัวโฟมนะครับ Fresh Foam X คู่นี้ให้ความรู้สึกนุ่มนวลนะครับ ไม่ได้นุ่มยวบจนเราต้องออกแรงเยอะนะครับ แล้วก็ไม่ได้ firm แน่นจนกระด้างจนเกินไปนะครับ มันเหมาะสำหรับคนที่วิ่งแบบชิลๆสบายๆนะครับ ไม่ต้องเค้นแรงเยอะ แล้วก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากนะครับ แค่สวมใส่เข้าไปแล้วก็ออกไปวิ่งได้เลยนะครับ รวมไปถึงตัว Rocket Shape ที่อยู่ในรองเท้าคู่นี้นะครับ การปรับทรงองศาดีไซน์หน้าเท้าแล้วก็ส้นเท้าเนี่ย มันช่วยให้เราวิ่งได้smooth มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วคู่นี้ Fresh Foam X 1080 V12 เหมาะกับใครนะครับ ใครที่กำลังเริ่มต้นวิ่งนะครับ อยากจะได้รองเท้า support ดีๆ สักคู่หนึ่งใส่ซ้อมแบบทุกวันวิ่งแบบสบายๆ ชิลๆนะ กล้ามเนื้อยังไม่แข็งแรงมาก ผมอยากจะขอแนะนำรุ่นนี้ 1080 V12 นะครับ คุณใส่แล้วคุณน่าจะชอบแน่ๆ ส่วนนักวิ่งที่มีประสบการณ์แล้วนะครับ วิ่งมาสักพักแล้วเป็นขาแรงนะครับ อยากจะหารองเท้ามาเพื่อหมุนเวียนเปลี่ยนนะฮะ เป็นการทำ shoe rotation นะครับ ก็อยากจะขอแนะนำรุ่นนี้ เอาไว้ใช้ในวันซ้อม easy ซ้อมวิ่งยาววิ่งไกลนะครับ ก็น่าจะเหมาะสมเช่นเดียวกันนะครับ จุดสังเกตนิดนึงรองเท้าคู่นี้มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ ร่วมๆ 300 กรัมเลยในขนาด 10 US ที่ผมใส่นะครับ ถ้าเอามาใส่ซ้อมทำความเร็ว มันอาจจะไม่ค่อยสนุกมากนะฮะ เพราะฉะนั้นมันออกแบบมาเพื่อ Daily Trainer วิ่ง Easy วิ่งซ้อมยาว วิ่งแบบสบายๆ มากกว่า ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับ New Balance Fresh Foam X 1080 นะครับ V12 น้ำหนัก 300 กรัม ส้นเท้าสูง 36 มิลลิเมตร หน้าเท้าสูง 28 มิลนะครับ ราคา 5,490 บาท ผมใส่คู่นี้ตรงไซส์ คู่นี้เป็น Y ด้วยแหละ ผมเลยใส่ได้ตรงไซส์แล้วมันยังเหลือเลยนะ ผมคิดว่าถ้าเป็นเท้าปกติไซส์ปกติก็น่าจะพอดีพอดีเหมือนกันนะครับ แต่ยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยไปลองที่ร้านก่อนดีกว่านะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ หาซื้อได้แล้วนะครับที่ New Balance Store ทุกสาขานะครับ หรือจะไปที่ Super Sport ก็มี Sport Mall ก็ได้นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งคือที่ Rev Runner ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ แฟนๆ New Balance ที่ใส่ 1080 มาแล้วในรุ่นก่อนๆ มีความคิดเห็นยังไงกับรุ่น V12 ที่มีการปรับเปลี่ยนโฉมหน้าแบบนี้ไปบ้างนะครับ ความรู้สึกเดิมๆ ยังคงมีอยู่ไหม ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ขอบคุณ New Balance Thailand นะครับที่ส่งคู่นี้มาให้ทดสอบนะครับ ดีใจมากๆนะครับที่ได้มีโอกาสทดสอบ New Balance สักทีนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ ไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุด แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณนะครับ วันนี้ผมปอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ